รุ่นนี้จะเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่สามารถเปิดได้ถึง สาม แสงนะครับภายในโคมเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองเปิดให้ได้ชมกันครับ อันนี้จะเป็นรีโมทการใช้งานนะครับ สามารถกดเปิดได้ครับ อันนี้จะเป็นแสงสีขาวครับ แสงไล่ยุงครับ แล้วก็แสง warm white นะครับ ใช้งานสะดวกมากๆทีเดียวนะครับ ตัวรีโมทนี่ก็สามารถตั้ง auto ได้นะครับ เวลากลางวันนี่จะดับเองนะครับ แล้วก็เวลากลางคืนนี่จะติดเองนะครับ เวลากลางวันมันจะชาร์จไฟให้ครับ ด้วยเจ้าตัวแผงตัวนี้นะครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงที่ชาร์จไฟได้ดีนะครับ ตรงนี้มีขายึดติดกับผนังต่างๆมาให้นะครับ จะมีน็อตมาให้หนึ่งตัวยึดตรงกลางตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้ครับตรงนี้ หรือว่าใครไม่อยากยึดเจาะนะครับ ก็ใช้ลวดมัดก็ได้นะครับ จะมาพร้อมสายสำหรับติดกับตัวโคมไฟตัวนี้ด้วยนะครับ สายนี่ให้มายาวมากถึง สาม เมตรทีเดียวนะครับ ใช้งานสะดวกมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ หรือว่าต้องการจะชาร์จกับไฟบ้านก็สามารถทำได้นะครับ จะมีหัวชาร์จกับไฟบ้านมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเสียบ